เผยเหตุไร้ชื่อของศุภณัฏฐ์เหมือนตาในเกมลูเวิน ยู ยี่สิบสาม เล่นดีทำไมไม่มีชื่อ เปิดเผยเหตุผลที่แท้จริง หลังไม่มีชื่อของศุภณัฏฐ์เหมือนตากองหน้าทีมชาติไทย ในเกมที่ลูเวิน ยู ยี่สิบสาม แพ้ทีเน่น ศูนย์ต่อสอง ในศึกเบลเยียมเนชั่นแนลดิวิชั่นหนึ่ง เหตุเพราะเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บ หลายคนสงสัยว่าทำไมศุภณัฏฐ์เหมือนตากองหน้าทีมชาติไทยที่โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ในเกมนัดแรกที่ลงสนาม แถมยังแอสซิสต์ให้เพื่อนทำประตูตีเสมอด้วย ในเกมที่ตามแบ่งแต้มเกน ยู ยี่สิบสาม โดยสกอร์ หนึ่งต่อหนึ่ง เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา แต่ทำไมเกมเมื่อคืนที่ผ่านมา ที่ลูเวิน ยู ยี่สิบสาม พบทีแนนเจ้าตัวถึงไม่มีชื่อลงสนาม ล่าสุดแฟนเพจ โอ เอช ลูเวิน Thailand ได้ออกมาตอบข้อสงสัยของชาวเน็ตว่าทำไมจอแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตาไม่มีชื่ออยู่ในทีม โอ เอช ลูเวิน ยู ยี่สิบสาม โดยแฟนเพจ โอ เอช ลูเวิน Thailand ได้เปิดเผยว่า ศุภณัฏฐ์เหมือนตายังคงมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ ทั้งนี้จากผลการแข่งขันในเกมดังกล่าวที่ โอ เอช ลูเวิน ยู ยี่สิบสาม แพ้ให้กับทีแน่น ศูนย์ต่อสอง ทำให้ยังมี ห้า คะแนนเท่าเดิม รั้งอันดับ สิบสอง ของตารางคะแนนเบลเยียม เนชั่นแนลดิวิชั่นหนึ่ง ธงชัยสุโกกี เผยหลังนำ บี จี บุกพ่ายแบงค็อก ศูนย์ต่อสอง เกมล่าสุด โค้ชธงธงชัยสุโกกีกุนซือ บี จี ปทุมยูไนเต็ดเผยหลังนำลูกทีม บุกพ่ายทูแบงค็อกยูไนเต็ด ศูนย์ต่อสอง ในศึกฟุตบอลรีโว่ไทยลีก สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ นัดที่ ห้า ณ สนามทูสเตเดียม เมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา รับตัวผู้เล่นมีให้ใช้จำกัด เพราะมีอาการบาดเจ็บ และเหนื่อยล้าสะสม ผลจากเกมดังกล่าวทำให้สถานการณ์ในลีกล่าสุดของทัพเดอะแรบบิทแข่งไปแล้ว ห้า นัด ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง มี แปด คะแนน รั้งอันดับ ห้า ของตาราง โดยหลังจบเกม โค้ชธงได้เผยว่า ผลการแข่งขันไม่ได้ตามที่เราตั้งเป้าไว้ครับ แต่ต้องแยก สอง ประเด็นก่อน หนึ่ง ในช่วงสัปดาห์แรก เราพยายามปรับแท็กติก ใช้นักเตะที่อยู่ในสภาพร่างกายที่สมบูรณ์ที่สุด แต่ก็ยังทำได้ไม่ดีพอกับผลการแข่งขันที่เราต้องการ อย่างนักเตะของเราก็มีอาการบาดเจ็บและเหนื่อยล้าสะสมมาตลอด สอง ก็ต้องว่าด้วยแท็กติกที่เราก็ทำไม่สำเร็จครับ ส่วนมุ้ยธีรศิลป์แดงดา ก็มีอาการล้าจากทีมชาติ และมีอาการบาดเจ็บด้วย ทำให้ไม่ได้ลงเล่นในเกมนี้ครับ ทำให้เราต้องส่งดาวรุ่งที่ไม่เคยลงเกมลีกมาก่อน ลงเล่นแทนครับ เกมนี้เราส่งรายชื่อผู้เล่น ยี่สิบ คน แต่ก็มีผู้เล่นบาดเจ็บอีก สองถึงสาม คน โดยเฉพาะตำแหน่งกองหลัง ที่ตอนนี้เหลือน้อยมากครับ รวมไปถึงศูนย์หน้าด้วย ทุกคนอยู่ในช่วงของการพักฟื้น ซึ่งมีผลแน่นอนครับสำหรับเกมลีกสองนัดที่รอเราอยู่ ทั้งเกมกับลำพูนและยะโฮ ซึ่งเกมในบ้านที่เราต้องเน้นเจอกับลำพูน เราต้องเช็คว่า ใครจะสมบูรณ์และพร้อมที่สุดในการลงเล่นครับ ส่วนเจชนาธิปสรงกระสินธ์เขาเป็นตะคริว เนื่องจากไม่มีแมตช์ฟิตเพราะเขาเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บและเพิ่งซ้อมกับทีมได้ สองถึงสาม วัน ทำให้เกมนี้เขาไม่มีแมตช์ฟิต เขาหมดแรง ทำให้ต้องเปลี่ยนเขาออก ตอนนี้เราซ้อมกันไม่ถึง ยี่สิบ คน เพราะนักเตะบาดเจ็บ ก็ต้องเลือกใช้นักเตะที่พร้อมและสมบูรณ์ที่สุดลงสนามในเกมต่อไปครับ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในนัดต่อไปของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดจะเปิดรังพบกับลำพูนวอริเออร์ในศึกรีโวไทยลีกนัดที่ หก ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน เวลา สิบแปด นาฬิกา ณ สนาม บี จี สเตเดียม